ได้นะฮะ ก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ต้องรบกวนกันมาแต่ ต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวาน โดยภาพรวมเมื่อวานก็มี ผู้ร่วมเข้าชุมนุมเป็นจำนวนมากอย่างที่หลายท่านได้ทราบนะครับแล้วก็เรื่องมาตรการการรักษาความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นการชุมนุมที่ผ่านไปด้วยดี นะครับมีพี่น้องประชาชนทั้งต่างจังหวัดและพี่น้องในกรุงเทพเข้ามาแสดงพลังในการที่จะ แสดงจุดยืนในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ นะครับก็ถือว่าเป็นการชุมนุมที่ มีความสงบ นะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องทั้งประเทศ นะครับทางนี้ก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องที่เดินทางกันเข้ามาร่วมชุมนุม ถึงแม้ฝนจะตกแต่ทุกคนก็ไม่มีถอยนะครับแสดงให้เห็นถึงว่าพลังของพี่น้องประชาชนเป็นพลังที่บริสุทธิ์ในการที่จะรักษาอธิปไตยของชาติ นะครับตามคำเรียกร้องของพวกเราที่ประกาศยืนยัน3ข้อเรียกร้องคือให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารลาออกให้พรรคร่วมรัฐบาลได้ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลรวมทั้ง นะครับเรียกร้องให้พี่น้องแสดงพลังกัน นะครับหลังจากนี้ไปก็คงจะมีความเข้มข้นขึ้นในการที่จะ ทำกิจกรรมและติดตามตามข้อเรียกร้อง นะครับซึ่งแน่นอนว่าการเฝ้าติดตามก็คงจะเข้มงวดเข้มข้นหลังจากวันที่1เป็นต้นไป นะครับหลังวันที่1ก็เห็นท่าที นะครับก็จะได้ชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชน นะครับรวมถึงประเด็นที่เป็นข่าวตั้งแต่ เช้าหรือเมื่อวานนะครับ ที่กล่าวหาว่าผู้ชุมนุมหรือแกนนำบางท่าน ได้เรียกร้องการรัฐประหาร นะครับขอยืนยันนะครับ วันนี้เป็นที่แปลกใจคือ พรรคฝ่ายค้าน และฝ่ายรัฐบาลกลายเป็นประสานเสียงร่วมกันมากล่าวหาพี่น้องประชาชนผู้ออกมาชุมนุม ผมไม่รู้ว่าฝ่ายการเมืองกลัวธงชาติไทยของพี่น้องมากขนาดนี้เชียวเหรอ นะครับ แทนที่พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนจะไปทำการตรวจสอบรัฐบาล แทนที่จะเรียกร้องให้คุณแพทองธารชินวัตรได้แสดงสปิริตด้วยการลาออก แต่พรรคฝ่ายค้านกลับมาตรวจสอบการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนว่าเป็นผู้เรียกร้อง ให้เกิดการรัฐประหาร นะครับวันนี้ได้หารือกับทุกท่าน นะครับเบื้องต้นได้หารือกับตัวแทนแกนนำทั้งอาจารย์ปานเทพพี่ตู่จตุพรทนายนกเขา เรายืนยันนะครับว่าแนวทางของพวกเรา นะครับของกลุ่มคณะรวมพลังแผ่นดินไม่เคยเรียกร้องให้เกิดการรัฐประหารจาก กองทัพใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่เราเรียกร้องนะครับให้นายกรัฐมนตรีได้แสดงสปิริตด้วยการรับผิดชอบคำพูด นะครับเราเรียกร้องให้พรรคร่วม ถอนตัวจาก การร่วมรัฐบาล นะครับแล้วเราสนับสนุนยืนเคียงข้างกองทัพในการปกป้องอธิปไตยของชาติ การเรียกร้องให้กองทัพปกป้องอธิปไตยของชาติไม่ใช่การเรียกร้องให้เกิดการรัฐประหารใดๆทั้งสิ้น พรรคประชาชนไม่ต้องกลัวธงชาติไทยหรอกครับ พรรคร่วมรัฐบาล และแม้แต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ต้องกลัวเสียงของพี่น้องประชาชน นะครับนี่เป็นแค่ยกแรกเท่านั้น นับจากนี้ไปอย่างที่เรียนไปบอกนะครับว่าก็จะมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยพลังของพี่น้องที่จะมาร่วมกัน นะครับหลังจากนี้จะยิ่งใหญ่กว่านี้ นะครับ ทุกท่านหลายท่านคงได้เห็นภาพเมื่อวานที่พี่น้องแม้ฝนตก ก็ไม่ได้ถอยกันเลย แล้วพี่น้องที่มาร่วมกันเมื่อวานไม่ใช่แค่ ผู้สูงอายุที่หลายคนค่อนแค้นนะครับ เมื่อวานได้เห็นพลังของคนรุ่นใหม่หลายกลุ่มนะครับคนทำงานวัยกลางคน นะครับรวมทั้งคนรุ่นใหม่ก็มาแสดงพลังแสดงออกในการรักชาติเหมือนเหมือนกัน นะครับดังนั้นเมื่อวานจึงเป็นการร่วมกันของพลังแผ่นดินพลังของพี่น้องประชาชน ทุกภาคส่วน นะครับแล้วหลังจากนี้ ก็จะระดมกันมากขึ้นหารือกันมากขึ้น นะครับเพื่อกำหนดท่าที ในการเคลื่อนไหวใหญ่ อย่างที่ แกนนำบางท่านได้พูดไปนะครับว่าหลังจากนี้ไม่ใช่แค่การเรียกร้องให้มีการลาออกเท่านั้น แต่เราพร้อมจะยกระดับนำไปสู่การ ไล่รัฐบาลทั้งคณะ นะครับซึ่งกิจกรรมก็คงเข้มข้นขึ้น แล้วพื้นที่การชุมนุมก็ไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกต่อไป หลังจากที่มีประกาศการไล่รัฐบาลซึ่งจะมีการยกระดับขึ้นเนี่ย พื้นที่การชุมนุมก็คงประชิดทำเนียบรัฐบาล นะครับ
ในส่วนของเราที่มีมุ่งหมายก็คือในส่วนของให้นายกรัฐมนตรีแสดงสปิริตลาออกอะค่ะมันก็มีบางคนที่เขามองว่าหากมีการลาออกของนายกรัฐมนตรีจริงผู้ชุมนุมก็อาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เพราะว่าอาจจะไม่ยอมรับในส่วนของนายกรัฐมนตรีที่มาจากรัฐบาลนี้เช่นเดียวกันเรายังไงบ้าง
ก็อยู่ที่เงื่อนไขของรัฐบาลต่อไป นะครับแน่นอนว่าถึงแม้จะมีการลาออก พรรคเพื่อไทยอาจจะให้คุณชัยเกษมมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับดังนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่เงื่อนไขว่ารัฐบาลจะเดินหน้าในการปกป้องอธิปไตยหรือไม่หรือดำเนินนโยบายเกี่ยวกับสิ่งที่พี่น้องประชาชนคัดค้านหรือไม่เช่นนโยบายเรื่องของบ่อนคาสิโนนะครับดังนั้นเนี่ย ถึงแม้พรรคไหนจะมาเป็นรัฐบาลแต่ทิศทางในการขับเคลื่อนนะครับธงหลักๆก็คือการปกป้องอธิปไตยและก็ธงหลักก็คือไม่เอาเรื่องนโยบายที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามเช่นเรื่องของคาสิโนนะครับ
ในส่วนของข้อเรียกร้องของเราอีกหนึ่งส่วนก็คือให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวค่ะแต่ว่าเหมือนในขณะนี้แค่ จะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าล่าสุดก็บอกว่ามีการเสนอชื่อทูลเกล้าในส่วนของรัฐมนตรีที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วอะค่ะ
ถึงแม้จะมีการทูลเกล้าไปก็ยังมีเวลาในการถอนตัวนะครับยังอยู่ในกรอบเงื่อนไขเวลาที่จะสามารถดำเนินการถอนตัวจากพรรคร่วมได้ นะครับอาทิตย์หน้า นะครับพวกเราก็จะเดินทางไปยังพรรคประชาธิปัตย์นะครับรวมทั้งพรรคชาติไทยพัฒนา นะครับ เพื่อยื่นหนังสือให้มีการถอนตัวอย่างเป็นทางการหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราไปที่พรรคร่วม รวมไทยสร้างชาติมาก่อนนะครับ
หลังจากที่เราไปยื่นเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติอะค่ะเขาได้ตอบกลับอะไรไหมคะว่าหลังจากนี้จะถอนตัวยังไงจากพรรครวมไทย
ยังไม่มีการตอบรับอย่างเป็นทางการมานะครับและมีแค่กระแสข่าวเรื่องการขัดกันเองภายในพรรค นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะ พรรครวมไทยสร้างชาติชื่อพรรคคือรวมไทยสร้างชาตินะแต่สสภายในพรรคเองยังรวมกันไม่ได้เลยเนี่ย ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ขัดกันเองในชื่อพรรคอยู่
ค่ะในส่วนของม็อบเราอะค่ะมีการประเมินวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ยังไงบ้างคะสมมติว่าหากมีการเข้าสู่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแล้วไม่มีการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือว่าอาจจะไม่มีการรับคำร้องตรงเนี้ยเราประเมินท่าทียังไงต่อ
ต้องประเมินกันเป็นรายวันเหมือนกันนะครับเพราะว่า เรื่องนี้ก็คงติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งทางคณะ แกนนำของพวกเราวัน จะหารือกันวันอังคารนี้นะครับจะมีการประชุมใหญ่กันอีกรอบหนึ่งเพื่อกำหนดท่าทีนะครับเตรียมพร้อมในวันอังคาร
แต่ว่าสิ่งที่เห็นตอนนี้เหมือนเราได้เห็นการแก้เกมของฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะคุณแพทองธารนะคะที่มีข่าวว่าจะไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งก็อาจจะเป็นการเตรียมหากโดนศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ครับ
เรามี
ถึงตรงนั้นก็คงต้องชูธงไล่รัฐบาลกันทั้งคณะ นะครับ
แนวทางที่บอกว่าวันที่ 1 กรกฎาคมความเพิ่มขึ้นชัดเจนเป็น ได้นะคะว่า
ยังไม่ปิดล้อมยังไม่ปิดล้อมทำเนียบนะครับก็จะเป็นการนัดแสดงพลังกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็คงจะขยับมาไม่ใช่แค่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะครับก็คงจะใกล้ทำเนียบให้มากที่สุด นะครับเดี๋ยววันอังคารเนี่ยจะได้หารือกับคณะชุดใหญ่กันนะครับได้ชี้แจงกันอีกรอบหนึ่ง
นะคะ ว่าวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะหารือกัน หารือกับกลุ่มของแกนนำ
ใช่ครับคณะแกนนำใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อที่จะยกระดับ
ใช่ครับ วันอังคารก็จะเป็นการประชุมร่วมกันชุดใหญ่นะครับทั้งคณะแกนนำแล้วก็ผู้ปราศรัยที่เคยประกาศร่วมกันนะครับเพื่อได้ประเมินสถานการณ์รวมทั้งท่าทีของเรื่องของศาลด้วยนะครับแล้วก็จะได้กำหนดทิศทาง ว่าเราจะมีการชุมนุมหรือว่ายกระดับประเด็นกันแบบไหนยังไง นะครับแต่ยืนยันวันนี้ก็คือว่าสิ่งที่เป็นประเด็นเร่งด่วนที่ได้หารือกัน เบื้องต้นนะครับว่าไม่มีข้อเรียกร้องในการที่จะนำไปสู่การรัฐประหารใดๆทั้งสิ้นนะครับ
กังวลไหมคะว่าพอมันมีกระแสออกไปแบบนี้แล้วการนัดชุมนุมครั้งหน้ามันอาจจะทำให้คนไม่กล้าเข้ามา
ไม่กังวลครับผมคิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่มาร่วมกันเมื่อวานเนี่ยมีความชัดเจนในเชิงเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราไม่เห็นด้วยกับคุณแพทองธารชินวัตรนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ พี่น้องมีความชัดเจนของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
เรากังวลไหมครับว่าการที่รัฐบาลออกมาบอกว่าขออนุญาตนะครับคือกล่าวหาว่าม็อบเนี่ยบุกรัฐประหารจะเอาข้อนี้มาดำเนินคดีกับม็อบ
ไม่มีหรอกครับ คือข้อเรียกร้อง3ข้อของพวกเราเป็นไปตามกรอบรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นนะครับจะดำเนินคดีก็คงไม่มีคดีอะไรที่จะสามารถดำเนินการได้ส่วนที่2คือว่าทาง ตัวแทนของพวกเราแกนนำก็คงไม่มีใครกลัวคดีหลายท่านก็ผ่านคดีกันมาทั้งนั้นนะครับพวกผมเองก็โดนคดีทั้งกบฏทั้งก่อการร้ายในราชอาณาจักรมาหมดแล้วนะครับคงไม่มีคดีอะไรที่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คงไม่มีความเกรงกลัวในการที่รัฐบาลจะเอากฎหมายมาขู่ว่าจะดำเนินคดีกับแกนนำคนใดคนหนึ่งนะครับ
สัญญาณเมื่อวานนี้พูดได้ว่าม็อบจุดติด
เป็นที่ชัดเจนครับเราประเมินเมื่อวานนั่งคุยกันคร่าวๆหลังจากที่ยุติการชุมนุมนะครับประเมินว่าพี่น้องมีที่แสดงพลังเข้าร่วมในเกิน 100,000 คนนะครับเฉพาะพื้นที่รอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่ก็เต็มพื้นที่นะครับแล้วมีการขยายออกไปถึงสนามเป้าแล้วก็บริเวณต่างๆดังนั้นเนี่ยยืนยันได้ว่าวันนี้พี่น้องได้ลบคำปรามาสของหลายท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่านักวิจารณ์วิเคราะห์ทางการเมืองต่างๆว่าไม่มีวันที่การชุมนุมจะมีการชุมนุมใหญ่ในอีกพศนี้นะครับดังนั้นเนี่ยพี่น้องแสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมที่จะออกมาปกป้องอธิปไตยของชาติทุกเมื่อนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อวานถือว่าเป็นการจุดไม้ขีดก้านใหญ่ก้านหนึ่งนะครับถือว่าจุดติดแล้วนะครับ
เราประเมินยังไงบ้างคะว่าการชุมนุม
ก็รู้สึกว่านี่เป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งที่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านรวมทั้งนายทหารหลายท่านทั้งในและนอกราชการต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ที่ไม่ขึ้นแสดงตัวก็มีเยอะนะครับที่แสดงตัวก็มีพอสมควรเนี่ยดังนั้นเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับอย่างที่เราบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อบ้านเมืองไม่ใช่ฝ่ายการเมืองใดการเมืองหนึ่งนะครับเป็นการรวมพลังของทุกกลุ่มสีนะครับทุกเหล่าข้าราชการทุกเหล่าดังนั้นก็เลยเห็นภาพของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะสีเสื้อใดนะครับวันนี้เมื่อวานก็ถือว่าธงชาติเป็นสีเสื้อเดียวกัน
เราประเมินยังไงบ้างคะกับการชุมนุมเมื่อวานว่ามันจะส่งผลกับรัฐบาลได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ผมว่าส่งผลกระทบมากแล้วครับ นะครับคุณ โฆษกพรรคเพื่อไทยเองต้องรีบออกมาชิงประเด็นโดยไม่พูดถึงข้อเรียกร้องของพวกเราแต่เป็นการกล่าวหาว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องการรัฐประหารนะครับเหมือนไปเอากระพี้มาอธิบายกันทั้งที่ก่อนหน้านี้เราอธิบายมาชัดเจนตลอด 1-2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาถึงการรักษาอธิปไตยของประเทศนะครับการเรียกร้อง3ข้อไม่ใช่เพิ่งพูดเมื่อวานนะครับ ยังยืนยันนะครับกับแถลงการรอบแรกของพวกเราเรียกร้องให้นายกตรีลาออกนะครับแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวดังนั้นเนี่ยนี่คือหัวใจหลักของการชุมนุมมากกว่าถ้ารัฐบาลจะอธิบายเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับเพียงแต่ว่าอย่ากล่าวหาผู้ชุมนุมอย่าดูถูก น้ำใจของผู้ชุมนุมเกี่ยวกับการรักประเทศนะครับด้วยการกล่าวหาว่าเป็นแผ่นเสียงตกร่องเรียกร้องการรัฐประหารนะครับขอยืนยันกันอีกรอบหนึ่งนะครับยืนยันนั่งยันก็ได้ว่าข้อเรียกร้องของพวกเราไม่เคยมีการเรียกร้องให้เกิดการรัฐประหารใดๆทั้งสิ้น ดำเนินต่อไปครับดำเนินต่อไปนะครับที่ผ่านมาก็ พวกเราก็ยืนหยัดไม่เคยถอยอยู่แล้วถ้าเกิดมีการประกาศชุมนุมใหญ่นะครับ ตั้งแต่พันธมิตรมาจนกปปส.นะครับจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผมคิดว่าประชาชนเมื่อประกาศที่จะลงถนนแล้วประกาศที่จะสู้แล้วพี่น้องประชาชนไม่มีวันถอยแล้วที่สำคัญวันนี้สิ่งที่เราเรียกร้องไม่ใช่เรียกร้องเพื่อเปลี่ยนขั้วอำนาจแต่เป็นเรียกร้องในการปกป้องอธิปไตยของประเทศนี่เป็นหัวใจหลักดังนั้นประเทศไทยก็ถอยไม่ได้เหมือนกันประชาชนก็ถอยไม่ได้นะครับ อะไรนะฮะ ก็เป็นเรื่องระหว่างประเทศก็ไม่ นี่แหละฮะเพราะถือว่า ก็เป็นเรื่องที่แต่ละประเทศสามารถแสดงจุดยืนในแต่ละประเทศได้ โอเคครับ
แม่เข้ามาให้หน่อยดิที่เน็ตที่มีหน้าผู้ชาย
มีประเด็นหลังรัฐประหาร
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับสำหรับทางด้านนาย
อ่ะ ใครเอาไม้ตรงนี้ไปอ่ะ ใครเอา ที่ไม้ผม
ไม่มี เป็นประเด็นทางการทูตและก็ การชุมนุม ก็ดูตอนนั้นแล้วก็สรุปเรื่องยอดว่า ควรจะลืมแถลงว่าเดี๋ยวจะไปกองทัพ ไปกองเรือครับเพราะเขาถามอยู่ อาทิตย์นี้น่าจะเป็นวันพุธ เขาพูดวันอังคารได้เพราะว่าส่วนหนึ่งก็จะให้กองทัพเรืออีกส่วนหนึ่งก็จะให้กองทัพภาคที่หนึ่ง แต่ยอดของกองทัพภาคที่สองน่าจะ25 ล้านน่าจะยังครับ กับส่วนหนึ่งก็จะ เพราะว่ามันตลอดแนวใช่ไหมกองทัพภาคที่หนึ่งอยู่สระแก้วภาคที่สองอยู่นู่นแล้วก็ทางไปอยู่ที่ ก็จะให้ เพราะว่ากองทัพภาคที่หนึ่ง กับกองทัพเรือเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า มีส่วนของ ทหารพราน ร่วมอยู่ด้วย ดังนั้นเนี่ย กองทัพเรือเนี่ยมีทหารพรานของนาวิกโยธินที่มีที่ตอนนี้ประจำการอยู่ที่เกาะสมุยดังนั้นก็จะมี ของสองกองทัพน่าจะยังต่ำ ทัพหนึ่งกับสามเรือน่าจะได้1 ล้าน ยังต่ำนะยังต่ำที่ละ1 ล้านแต่ส่วนภาคสองน่าจะประมาณ25 ล้าน เป็นอาทิตย์หน้าเมื่อกี้หารือไปบอกว่าเดี๋ยวเป็นอาทิตย์นี้ เหนื่อยกันอยู่ จะเป็นอาทิตย์หน้า อังคารเดียว มันแต่ยังไม่เพราะว่าที่จริงวันอังคารเนี่ยจะมีความโน้มเรื่องต่าง เขาก็อยากได้วันอังคารเลยเพื่อแบบถึง ตามวาง วันพุธ ไปที่สัตว์จริง เขาพูดว่า